iPhone 13 ว่าที่ iPhone รุ่นถัดไปอาจรองรับ LiDAR Scanner ทุกรุ่น เผยโฉม AirTag จากการเคลื่อนไหวในระหว่างการดำเนินการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ชมคลิป Apple Store ปิดทำการทุกสาขาในสหราชอาณาจักรตามมาตรการ Lockdown Apple Watch สามารถเปิดเป็นช่องมองภาพแทนหน้าจอ iPhone สำหรับถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหลัง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า iPhone 13 อาจรองรับ LiDAR Scanner ทุกรุ่น รายงานล่าสุดจากสื่อดิจิทัลเผยว่า iPhone 13 จะเปิดตัวปลายปีนี้จะมาพร้อมกับ LiDAR Scanner ทุกรุ่น ไม่จำกัดเฉพาะรุ่น Pro ซึ่งบน iPhone สิบสอง รุ่นที่มี LiDAR Scanner มีแค่รุ่น Pro กับรุ่น Pro Max โดย LiDAR Scanner เปิดตัวครั้งแรกบน iPad Pro เมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ ก่อนจะเปิดตัวบน iPhone สิบสอง Pro และ iPhone สิบสอง Pro Max ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่มาช่วยเสริมการใช้งานด้าน เอ อาร์ รวมถึงการวัดระยะชัดตื้นให้ดีขึ้น และช่วยทำให้การถ่ายภาพ portrait ดีขึ้นอีกด้วย ก่อนหน้านั้นเคยมีรายงานว่า iPhone 13 อย่างน้อย หนึ่ง รุ่นจะมาพร้อมกับดีไซน์ไร้พอร์ต ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น iPhone 13 Pro Max รุ่นท็อปของซีรีส์นี้ ในขณะที่ยังคงใช้ดีไซน์จอบากและรองรับ Face ไอ ดี แต่อาจมีการปรับขนาดของจอบากให้เล็กลงกว่าเดิม ที่มา ไอคลาริฟาย ดอท คอม เผยโฉม AirTag จากภาพเคลื่อนไหวระหว่างดำเนินการเชื่อมต่ออุปกรณ์ ชมคลิป จอห์นพอเซอร์ เจ้าของช่อง Fun p e c Tech บน YouTube แชร์ภาพเคลื่อนไหวของ AirTag ในระหว่างดำเนินการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ เผยให้เห็นดีไซน์โดยรวมอย่างชัดเจน โดยจอห์นพอเซอร์อ้างว่าภาพเคลื่อนไหวดังกล่าวหลุดมาจากวิศวกรซอฟต์แวร์ภายในทีมพัฒนา AirTag ของ Apple อุปกรณ์ติดตามของหาย AirTag เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของ Apple ที่ถูกลืมมาอย่างยาวนาน โดยคาดว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะเป็นวงกลมแบน บรรจุชิปบลูทูธและ Ultra Wideband ยู ดับเบิลยู บี เพื่อเชื่อมต่อกับแอป Find My ใน iPhone iPad Mac เพื่อนำ AirTag ไปติดกับสิ่งของที่มักทำหายอยู่เป็นประจำ ก็จะช่วยให้ตามหาสิ่งของเหล่านั้นได้ง่าย AirTag ถูกลืมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีที่ผ่านมา แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น รายงานก่อนหน้านี้ของจอห์นพอเซอร์อ้างว่าถูกเลื่อนมาอยู่ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่หมิงฉือกวะนักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security ที่เชื่อมั่นว่า AirTag จะพร้อมเปิดตัวภายในปีนี้อย่างแน่นอน Apple Watch สามารถใช้เป็นช่องมองภาพแทนหน้าจอ iPhone สำหรับการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหลัง Apple Watch รองรับการใช้งานเป็นรีโมทสั่งถ่ายภาพบน iPhone ได้อยู่แล้ว แต่ล่าสุดผู้ใช้ Twitter ได้แสดงให้เห็นว่า Apple Watch สามารถใช้เป็นช่องมองภาพแทนหน้าจอ iPhone ในการถ่ายวิดีโอได้ วิธีใช้งาน Apple Watch เป็นช่องมองภาพสำหรับถ่ายวิดีโอบน iPhone ให้เข้าไปที่แอป Camera Remote ใน Apple Watch และเปิดแอป Camera ใน iPhone จากนั้นสลับไปโหมดวิดีโอ ตั้งค่า แล้วบันทึก จากนั้นภาพที่กล้อง iPhone กำลังบันทึกจะแสดงบนหน้าจอของ Apple Watch ผู้ใช้งานสามารถรัด Apple Watch ไว้ด้านหลัง iPhone หรือสวมใส่ไว้ข้อมือได้ตามสะดวก ไม่ใช่เพียงแค่แอปกล้องพื้นฐานของ iPhone แต่วิธีการนี้ยังใช้กับแอป Filmic Pro ด้วย นอกจากนี้แหล่งข่าวยังพบว่า สมาร์ทวอทช์ที่รันบน Wear โอ เอส ก็มีความสามารถแบบเดียวกัน เมื่อทำงานร่วมกับสมาร์ทโฟน Pixel ของ Google ที่มา The Verge Apple Store ปิดทำการทุกสาขาในสหราชอาณาจักรตามมาตรการ Lockdown ครั้งใหม่ป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ Apple ต้องปิดทำการร้านค้าปลีกของตัวเองชั่วคราวทุกสาขาในสหราชอาณาจักร และมีอีกหลายสาขาในสกอตแลนด์ตามมาตรการ Lockdown ครั้งใหม่ เนื่องจากเกิดการระบาดระลอกใหม่ของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า และกำลังสงสัยกันว่าการระบาดครั้งใหม่นี้เกิดจากสายพันธุ์ใหม่ บอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษ และนิโคลา สเจอร์เจียน นายกรัฐมนตรีคนแรกของสกอตแลนด์ ออกมาตรการ Lockdown ครั้งใหม่ด้วยการสั่งปิดโรงเรียน และร้านค้าที่ไม่จำเป็นทั้งหมด และขอให้ผู้คนกักตัวอยู่แต่บ้าน ยกเว้นมีความจำเป็น อย่างเช่น ไปสถานพยาบาล ซื้ออาหาร ออกกำลังกาย หรือต้องไปทำงานที่ไม่สามารถทำที่บ้านได้ มาตรการ Lockdown ครั้งใหม่เกิดขึ้นหลังจากสหราชอาณาจักรได้รับรายงานว่ามีผู้ป่วย ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ราย ในวันจันทร์ และมีผู้เสียชีวิต สี่ร้อยเจ็ด รายภายในวันที่ ยี่สิบแปด หลังจากการทดสอบได้ผลเป็นบวก มาตรการ Lockdown ในสกอตแลนด์จะมีผลบังคับใช้ไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้ แต่ในอังกฤษจะมีผลถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างน้อย ที่มา แม็กลูเมอร์ AirPods Max วางจำหน่ายทางการในประเทศไทยแล้ว ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อัปเดตวันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด AirPods Max หูฟังไร้สายแบบครอบหูระดับพรีเมียมรุ่นแรกภายใต้แบรนด์ Apple พร้อมวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้ว สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่ App Store ทั้งสองสาขาได้ทั้ง Apple Central World และ Apple Icon สยาม ทั้งสองแห่งเปิดให้บริการทุกวันในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา AirPods Max เป็นนวัตกรรมหูฟังไร้สายที่นำความมหัศจรรย์ของ AirPods มาสู่ดีไซน์แบบครอบหู พร้อมคุณภาพเสียงที่คมชัด AirPods Max ผสานดีไซน์แบบอะคูสติกที่ได้รับการปรับแต่งเข้ากับชิป เอช วัน และซอฟต์แวร์อันล้ำสมัย เพื่อเสริมพลังของระบบเสียงที่ได้รับการประมวลผล มอบสุดยอดประสบการณ์ฟังด้วย อี คิว แบบปรับแต่งได้ เทคโนโลยีตัดเสียงรบกวน โหมดฟังเสียงภายนอก และระบบเสียงตามตำแหน่ง AirPods Max ใช้ไดรเวอร์แบบ dynamic ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ที่ออกแบบโดย Apple ให้เสียงที่เต็มอิ่ม เบสที่ลึก เสียงกลางที่ถูกต้อง คมชัด เสียงในช่วงความถี่สูงที่ชัดเจน จึงได้ยินเสียงครบทุกโน้ต มอเตอร์วงแหวนแมกเนตนีโอไดเนียมคู่ที่ไม่เหมือนใคร ช่วยให้ AirPods Max มีโอกาสเกิดเสียงเพียงน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทุกระดับเสียง แม้เปิดเสียงดังสุดหนึ่งในหูฟังแต่ละข้างประกอบด้วยชิป เอช วัน ที่ออกแบบโดย Apple มาพร้อมดีไซน์แบบอะคูสติกที่ได้รับการปรับแต่งและซอฟต์แวร์อันล้ำสมัย AirPods Max ใช้ระบบเสียงประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์เพื่อมอบประสบการณ์ฟังที่มีคุณภาพสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ โดยชิปแต่ละตัวให้พลังงานถึง สิบ คอร์ทำงานในอัตรา เก้า ล้านครั้งต่อวินาที พลังเสียงจากการประมวลผลเสริมพลังให้ประสบการณ์ในการฟังที่เหนือชั้น AirPods Max วางจำหน่ายในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีให้เลือก ห้า สีได้แก่ สี Space Gray สีเงิน สี Sky Blue สีเขียว และสีชมพู แต่เนื่องจากความต้องการจำนวนมากในช่วงแรก อาจมีให้เลือกบางสีเท่านั้น ยกเว้นสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์ของ Apple ที่มีให้เลือกทุกสี แต่อาจต้องรอนานหน่อย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง อาจมากับกล้องหน้าซ่อนใต้จอหลังพบสิทธิบัตรฉบับใหม่ ซ่อนกล้องหน้ามิดชิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทคโนโลยีการซ่อนกล้องใต้จอเริ่มนำมาใช้แล้วในสมาร์ทโฟนบางรุ่น และคาดว่าจะถูกนำไปใช้อีกในหลาย ๆ รุ่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุด Samsung ก็ได้คิดค้นเทคโนโลยีซ่อนกล้องใต้จอของตัวเองเช่นกัน โดยอาจนำมาใช้ใน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง ครับ เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบ Samsung Electronics ได้ยื่นจดสิทธิบัตร WIBO สำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาโลก สำหรับเทคโนโลยี Sub Display และกลไกการซ่อนกล้องด้านหน้าสำหรับสมาร์ทโฟน สิทธิบัตรดังกล่าวได้รับรองและเผยแพร่ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เทคโนโลยีการซ่อนกล้องหน้าของ Samsung มีวิธีการที่ต่างจากเทคนิคอื่น ๆ ในปัจจุบัน โดยฝังกล้องหน้าเอาไว้ใต้หน้าจอของสมาร์ทโฟน และเว้นช่องรูปวงกลมบนหน้าจอชั้นนอกไว้เพื่อให้แสงผ่านเข้าสู่เซ็นเซอร์กล้องหน้าได้สะดวก ใต้หน้าจอจะมีหน้าจอขนาดเล็กซ่อนอยู่อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งจะมีกลไกเลื่อนขึ้นมาปิดช่องดังกล่าวเมื่อไม่ได้ใช้กล้องหน้าทำให้หน้าจอแสดงผลได้อย่างสมบูรณ์ จากรายงาน Let's Go Digital เทคโนโลยีใหม่นี้อาจถูกนำมาใช้ในสมาร์ทโฟนเรือธงของ Samsung ในอนาคต แต่ไม่ใช่ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เนื่องจากเรือธงดังกล่าวกำลังจะเปิดตัวกลางเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้แล้ว เป็นไปได้ว่าเราจะได้เห็นเทคโนโลยีบน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง ในปีถัดไปแทนครับ ที่มา Let's Go Digital และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด คำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ สวัสดีครับ